สวัสดีครับ ลุงจิการ์ดช็อปวันนี้จะมาขอรีวิว deck ของลูกค้าท่านนี้นะครับ เป็นการ์ดจากชุด Final Fantasy 10 ภาคที่ 12 นะฮะ Van Street Thief นะครับ ตัวเขาจะมีความสามารถเป็นโจร ดังนั้นการที่ตัวเขาเป็นโจรเนี่ยก็ต้องมีความสามารถที่เกี่ยวกับการที่จิกของชาวบ้านมาใช้อย่างแน่นอนนะฮะ ความสามารถของตัวนี้ก็คือเมื่อมีเผ่า Scout เผ่า Pirate หรือว่าเผ่า Rogue นะครับ deal Combat Damage เข้ากับ Player นะฮะ เราจะสามารถ exile top card ของ player คนนั้นๆนะครับ แล้วเราก็สามารถเล่นได้ แต่การที่เราจะเล่นได้เนี่ยเราก็ต้องมี treasure ก่อน ถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่ได้เนี่ยเราจะได้ treasure token แทน สรุปว่าเมื่อเราตีเข้าจะได้เลือกนะครับว่าเราจะเล่นหรือว่าเราจะเอา treasure เราจะเอาสมบัติ หรือว่าเราจะเล่นการ์ดใบนั้นนะครับผม และถ้าเกิดว่าเราเล่นการ์ดใบนั้น การ์ดใบใดๆก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับ เราจะได้วางบวก1บวก1เคาน์เตอร์บน Scout Pirate และ Rogue ของเราทุกๆตัวเลย ดังนั้นเราก็เลยเป็นการจัด deck ที่ต้องเน้น 3 เผ่านี้เป็นหลักนะฮะ เผ่า Scout เผ่า Pirate เผ่า Rogue นะครับ มาดู creature ก่อนเลย deck นี้งบประมาณ 2,000 นะครับ เป็นลูกค้าที่ จัดมาแล้วกับผมได้แล้ว 1 deck นะครับ แล้วก็ คงจะเห็นแล้ว happy ประมาณนึงนะฮะ แล้วก็เลยมาจัดซ้ำอีก deck หนึ่งนะครับ คุยกันไว้ตั้งแต่ทีแรกว่าจะเอา 2 deck รวดเลย แต่ว่าผมบอกว่าเดี๋ยวขอ run คิวก่อนนะครับ ผมก็เลยจัดให้เขาก่อน1 deck นะครับ แล้วก็พอผ่านคิวไปก็มาจัดเพิ่มอีก deck หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่าเราก็จะรวมความสามารถที่เป็นตัวเผ่า Scout เผ่า Pirate นะครับ ที่หลาย ๆ ตัวเนี่ยจะเป็นความสามารถธีมเดียวกันเลย คือเมื่อตีเข้าหรือว่าเมื่อ Attack เนี่ย เราก็สามารถเปิด Library ได้นะครับ ก็เปรียบเสมือนกับว่าเราจะได้สมบัติที่เราไม่รู้ว่ากล่องสมบัตินั้นจะได้อะไร หรือว่าเราไปปล้นของจากชาวบ้านที่เราไม่รู้ว่าเมื่อปล้นแล้วเราจะได้อะไรนะฮะ ก็ความสามารถต่างๆของเผ่า Scout ของ Pirate นี่ก็จะเป็นธีมประมาณนี้แหละนะครับ จะเน้น Treasure Token นะฮะ จะได้ Treasure แล้วก็เน้น Combat Damage แบบรวดเร็ว มีทั้ง Trample มีทั้ง Haste นะครับ มีทั้งการจั่วด้วยนะครับเท่ากับว่า deck เนี้ยจะใช้ Creature เยอะประมาณนึงเลยนะ เพราะว่าใช้การเล่นของเผ่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตีได้หลาย ๆ คนนะครับ ก็จะเกิดการ trigger 3 รอบด้วยนะครับ คนหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไปตีหลาย ๆ ตัว ตีเข้า Attack ปุ๊บ ก็จะ trigger แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราตีพร้อมกัน 3 คนเราก็จะ trigger 3 ครั้งนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะมี mana จ่ายหรือเปล่า แต่สิ่งที่ดีก็คือ เราจะได้วางเม็ดบน creature ฝั่งเราทุก ๆ ตัวนะครับ เท่ากับว่า creature ฝั่งเราทุก ๆ ตัวเนี่ยก็จะเก่ง up วางเม็ดเคาน์เตอร์บวกใหญ่เบิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ดังนั้นเนี่ยอย่าได้ดูถูกเลยว่าสีแดงจะเป็นสีที่มี creature ตัวเล็กตัวน้อยนะฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะตีปุ๊บเราก็ buff เข้าไปเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ ตัวใหญ่สามารถ trade กับคู่ต่อสู้ได้เรื่อยๆ แต่ว่าเราจะเน้นการโจมตีอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ชอบนะครับเวลาที่เราได้จัด deck ที่มันเป็นเผ่าเดียวกันนะฮะ การแต่งตัวเอยธีมเนี่ยจะเป็นเน้นแนวโจรสลัดแนวโจรนะครับ ซึ่งก็ต่อยอดได้เยอะนะครับ เพราะว่าเผ่านี้ มีการ์ดคอนเสริมค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็เป็นที่นิยมนะฮะ พอสมควรเลยว่า deck ที่สามารถสร้าง treasure ได้นะ Magic นะครับ deck ไหนที่เน้นการโกง mana ได้นะฮะเน้นที่ได้ตัว Treasure deck ที่ได้การจั่วเนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะเล่นได้สนุกลื่นไหลแล้วก็ค่อนข้างเก่งประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับผม นี่ creature ค่อนข้างเยอะเลย ต่อไปก็เป็นตัวเสริมนะครับก็จะเป็น Artifact นะครับ นี่ก็สามารถที่จะ sac Artifact แล้วก็ได้จั่วนะครับ แล้วก็ Artifact ได้ mana นะครับ นี่ก็ buff พลังของเผ่า Pirate นะครับ อันนี้ก็คือได้ mana ด้วยแล้วก็ยามว่างนะฮะหรือว่ายามที่เรามี mana ประมาณหนึ่งแล้ว เราก็สามารถ sac เพื่อจั่วได้นะครับ นี่ก็เป็น Equipment เพื่อ buff ให้ฝั่งเรานะครับ จะเสริมอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็นี่ก็คือการที่ทำให้เราได้เล่นนะครับ มือของคู่ต่อสู้ด้วย ซึ่งมันก็จะเสริมกับความสามารถของวานเลยนะครับเพราะเมื่อเราได้เล่น spell ที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับ you don't own ทุกตัวเราก็จะเก่งขึ้นนะครับผม In Sorcery Instant ก็มีเสริมนิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ เป็นการที่ทำให้เราได้ main phase เพิ่มขึ้น เพราะว่าเราต้องร่ายเพื่อจะได้ combat phase เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นี้เรียกได้ว่าเป็นใบปิดเกมเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็การเสริมการยิง การเคลียร์สนาม การล้างบอร์ดนะครับ แล้วก็การจั่วนั่นเองพื้นฐานเลย การเล่น deck แดงล้วนนะครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับมือใหม่นะครับผม เพราะว่าของเนี่ยจะเรียกได้ว่าราคาที่ย่อมเยาวกว่าสีอื่นๆมากเลยนะครับ แล้วก็จบในตัว แล้วก็มี surprise shot เยอะนะครับ ได้ฝึกสมองฝึกความคิดค่อนข้างเยอะเลย นี่ก็เป็น enchantment ซึ่งจะวางอยู่บนสนาม แล้วก็ทำให้เกิดผลกับเราได้ในหลาย ๆ turn นะฮะในภาพรวม ในเมื่อเราเคลียร์เจอเยอะแล้ว การที่เราจะ buff อะไรเนี่ย จะทำให้เราได้ buff ในภาพรวมเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เราได้ไม่โดนโจมตีง่าย ๆ แล้วก็ Planeswalker ที่เสริมสีแดงนะครับ ก็เลือกที่จะเป็นตัวนี้ไปนะครับ สามารถ Search Mountain มาได้ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะยิง damage สำหรับตัวไหนที่มาขัดขวางเราได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็น non basic land นะฮะ ผมก็เลือก land ที่เอาไว้ช่วยในการโจมตีนะฮะ นี่ถ้ากับตัว attack 3 หรือต่ำกว่าตีจะบล็อกไม่ได้ทำให้ตัวเล็กตัวน้อยของเราสามารถมุดไปเข้าเพื่อทำ trigger ได้นะครับผม แล้วก็นี่ก็ สามารถ exile เพื่อได้ treasure ได้นะฮะ เราจะได้เติม treasure ของเราเยอะๆ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องสีของ mana แล้วเราก็สามารถเล่นการ์ดที่เราได้ exile จาก top deck ของคู่ต่อสู้ได้นะครับ บางทีการ์ดเจ๋งๆแจ่มๆ หรือพลิกสถานการณ์อยู่ใน deck ของคู่ต่อสู้ครับ สุดท้ายก็จะเป็นโทเค็นที่ใช้ใน deck นี้นะครับ ก็นี่เจอประมาณนี้แถมให้เลย แล้วก็ลูกเต๋าสีแดงด้วยนะครับ มือใหม่อาจจะต้องการก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจจัด deck ก็ทักมาทางเพจลุงจิได้เลยนะครับ มีงบเท่าไหร่ก็คุยกันได้นะครับ ตอนนี้มีคิวอยู่ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะฮะ ก็พยายามเร่งอยู่นะครับผม ขอบคุณครับ